สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมเอกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาเสนอในตอนที่ 8 กันแล้วนะครับผมซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับหรือกดดูวิดีโออื่นๆของช่อง My Way ของผมด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับถึงขั้นตอนนะครับหรือวิธีการในการขึ้นทะเบียนว่างงานนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ลาออกจากงานนะครับหรือถูกเลิกจ้างเองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าขั้นตอนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมไปกันเลย
สวัสดีครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับว่างงานออนไลน์นะครับเราสามารถลงทะเบียนได้2ช่องทางนะครับโดยช่องทางแรกที่ผมแนะนำก็คือการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับของกรมจัดหางานนะครับผมซึ่งมันจะมีลิงก์อยู่แหละนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องจำหรอกครับมันจำยากนะครับผมเราก็ไปพิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าลงทะเบียนว่างงานมันก็จะขึ้นมาในเขาเรียกว่าไงอ่ะอันแรกเลยนะครับก็กดเข้าไป นะครับซึ่งสำหรับใครที่ เพิ่งนะครับเพิ่งว่างงานแล้วก็เพิ่งลงทะเบียนเป็นครั้งแรกครับเราก็กดเข้าไปในลิงก์นี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับให้เราอ่านรายละเอียดคร่าวๆดูนะครับผมแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็เข้าใช้งานนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผมก็อ้างอิงจากเลขบัตรประชาชนต่างๆนะครับผมแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่เคยลงทะเบียนว่างงานไปแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องมากรอกขั้นตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ระบบได้เลย นะครับ ซึ่งการเข้าสู่ระบบก็กรอกเลขบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ครับพอมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่เรากรอกไว้ตอนเราลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเราจะมาขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนใช่ไหมครับเราก็มาที่ บรรทัดที่2นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยที่จริงมันจะมีตัวของปุ่มให้กดนะครับขึ้นทะเบียนนะครับว่างงานด้วยแต่ว่าตรงนี้ผมกดไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีปุ่มให้กดนะครับผม ก็จะบอกว่าเราขึ้นทะเบียนนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ให้เราขึ้นทะเบียน ซึ่งพอเราขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการรายงานตัวนะครับการรายงานตัวตรงนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นตรงนี้8ครั้งด้วยกันนะครับผมซึ่งผมก็ ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่2พฤษภาคมนะครับ2564ไปแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เราสามารถนะครับ มารายงานตัวได้นะครับก่อน7วันแล้วก็หลัง7วันจากวันนัดหมายนะครับผมหรือว่าจำง่ายๆก็ได้ครับว่าหน้า7หลัง7นั่นเองนะครับผม ซึ่ง พอเราขึ้นทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมมันยังไม่จบนะครับเราจะต้องเขาเรียกว่าไง ไปยื่นเอกสารนะครับเอกสารสปสนะครับ2อะไรนี่แหละนะครับชื่อมันยาวๆนะครับที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องปริ้นไปก็ได้นะครับก็คือไปขอที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะครับโดยก็คือยื่นเอกสารตัวนี้นะครับพร้อมกับบัตรประชาชนแล้วก็ book bank ธนาคารนะครับผมซึ่ง book bank นะครับมันจะใช้ได้ประมาณสัก11ธนาคารก็ตัวอย่างเช่นนะครับไทยพาณิชย์นะครับกสิกรกรุงศรีอยุธยานะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแนบตัวของรายชื่อธนาคารไว้ให้ ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับผมเพราะมันมีหลายธนาคารเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ พอเสร็จตรงนี้แล้วใช่ไหมครับซึ่งถ้าหากสมมุติว่าใครไม่สะดวกในการแบบยื่นขึ้นทะเบียนผ่านออนไลน์ครับก็สามารถไปยื่นขึ้นทะเบียนที่ กรมจัดหางานที่ศาลากลางจังหวัดได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมก็แนะนำว่าเป็นออนไลน์ดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็คือสถานการณ์โควิดด้วยนะครับผมมันก็อาจจะลำบากแล้วก็เสี่ยงด้วยที่จะไปที่สำนักงานนะครับผมแต่ว่าตัวของการที่ยื่นประกันตนผ่านสำนักงานประกันสังคมครับตรงนี้เราต้องไปยื่นที่สำนักงานนะครับผมซึ่ง ก่อนที่เราจะไปยื่นนะครับผมที่สำนักงานประกันสังคมครับอาจจะต้องมาตรวจสอบคุณสมบัติของเราเบื้องต้นก่อนว่าเราเข้าข่ายหรือเข้าเกณฑ์ในการที่จะ ได้รับเงินชดเชยในกรณีว่างงานหรือเปล่านะครับผมหลักเกณฑ์แรกเลยนะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วเนี่ย6เดือนนะครับผม นะครับภายในระยะเวลานะครับ15เดือนนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมานะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงผู้ว่างงานแล้วนะครับนับตั้งแต่นะครับวันที่8ของการว่างงานก็คือพูดง่ายๆว่าว่างงานมาแล้ว8วัน นะครับผมแล้วก็เราจะต้องยื่นว่างงานนะครับผมกับกรมจัดหางานเนี่ยภายใน30วันนับตั้งแต่ลาออกหรือถูกเลิกจ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็คือสามารถยื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบรอเอกสารอะไรจากนายจ้างนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับไอ้30วันตรงนี้สำคัญมากนะครับ ทีนี้นะครับโดยปกติการจ่ายผลประโยชน์ทดแทนนะครับของสำนักงานประกันสังคมนะครับผมก็ จะได้ในอัตราร้อยละ30ของค่าจ้างหรือเงินเดือนนะครับซึ่ง สมมุติว่าก็จะตีจาก 15,000 นะครับเป็นฐานสูงสุดนะครับใครที่ได้ 20,000 30,000 ก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่า เราก็จะคิดจากฐานเงินเดือนที่ 15,000 บาทร้อยละ30ก็คือ 4,500 บาทนั่นคือสูงสุดที่เราจะได้แต่ตรงนี้ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะมีการจ่ายผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตั้งแต่วันที่1มีนาจนถึงวันที่28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเราจะได้ เงินนะครับชดเชยการว่างงานร้อยละ45นะครับของค่าจ้างรายวันนะครับภายในระยะเวลา90วันนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะครับผมก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่ว่าก็คืออย่างน้อย 30% นะครับก็คืออันนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในกรณีนี้นะครับผมเราจะไม่ต้องส่งเงินสมทบนะครับผมประกันสังคมนะครับในระยะเวลา6เดือนแรกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับสิทธิการรักษาพยาบาลหรือการเบิกค่าทันตกรรมก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งหากพ้นระยะเวลา6เดือนแล้วและเรายังไม่ได้มีงานใช่ไหมครับประจำอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถ เขาเรียกว่าไงยื่น เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับหรือมาตรา 40 ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งสำหรับใครนะครับผมที่เขาเรียกว่าไงได้ไปขึ้นว่างงานมาแล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผลประโยชน์การว่างงานเนี่ยเป็น 30 หรือ 45% นี่ครับก็สามารถมาแชร์กันใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าผมก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจริงมันเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วขั้นต่ำเราคือเราจะได้อยู่ที่ 30% เป็นระยะเวลา 90 วันนั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังไงก็มาแชร์กันได้นะครับผมถ้าหากเพื่อนๆคิดว่านะครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่อง MyWay ของผมด้วยนะครับวันนี้เรื่องก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ